สวัสดีค่ะ พบกับห้องสมุดประชาชนอำเภอกระสังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราก็พากันมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายนอกนะคะ อยู่ที่ตำบลลำดวนนะคะ ซึ่งกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมฝึกอาชีพนะคะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการทำปอเปี๊ยะทอดนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็มา ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนกิจกรรมเกี่ยวกับการทำขนมปอเปี๊ยะนะคะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของการทำปอเปี๊ยะค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณครูเนตรทรายนะคะ เป็นครูกศนตำบลนะคะตำบลลำดวนค่ะ เป็นคนแนะนำ องค์ประกอบแต่ละชนิดเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำปอเปี๊ยะทอดนะคะหนึ่งก็คือแผ่นปอเปี๊ยะ นะคะ แล้วก็เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูจะอยู่ด้านใน แล้วก็น้ำมันพืช ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ก็ วุ้นเส้น กระเทียม ก็น้ำตาลทราย แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆก็จะมีผักนะคะ เอาไว้ทำเป็นไส้ปอเปี๊ยะนะคะก็คือกะหล่ำปลี ก็ถั่วงอก แครอท เอาไว้ทำเป็นสีสันนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือ น้ำจิ้มนะคะ ใช้น้ำจิ้มไก่เอา นี่ก็คือส่วนประกอบของการทำปอเปี๊ยะทอด
ค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เทน้ำมันลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็นำกระเทียมนะคะ ที่เราตำแหลกแล้วนะคะ มาใส่ในกระทะค่ะ ซึ่งส่วนผสมที่เรากำลังคั่วอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือมีกระเทียมนะคะ แล้วก็เม็ดพริกไทย แล้วก็รากผักชีค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ คั่วนะคะ ให้มีกลิ่นหอม ค่ะ หลังจากที่เราผัดจนมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำหมูสับนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ และทำการผัดให้สุกนะคะ ค่ะ เมื่อเราผัดจนสุกแล้วนะคะ เราก็เริ่มปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยซอสหอยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ รสชาติที่เราปรุงนะคะ เป็นรสชาติที่พอดีนะคะ แล้วต่อด้วยรสดีนะคะ เป็นรสชาติที่เราสามารถชิมได้ค่ะ หากเราไม่พอใจในรสชาตินะคะ เมื่อกี้จะเป็นหอมค่ะ และตามด้วยกะหล่ำที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นทำการคั่วค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ทำการใส่แครอทที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ผสมเข้าไป แล้วก็ทำการผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยถั่วงอกค่ะ จากนี้นะคะเราก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เมื่อผักสุกพอดีแล้วนะคะ ก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้วุ้นเส้นและผักเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อทุกอย่างเริ่มสุกเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราก็เตรียมภาชนะนะคะ มาใส่ไส้นะคะ ที่เราจะไปทำปอเปี๊ยะกันนะคะ
和你一起，我不再怀疑。I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. 和你一起，我不再怀疑。
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับภาพกิจกรรมของห้องสมุดของเราในวันนี้ หวังว่ากิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่เข้ามาชมในวันนี้นะคะ เพราะกิจกรรมของเรานะคะสามารถไปต่ออาชีพได้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ